ค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่ง สิพามาเก็บ <laughs> สิพามาเก็บหมากลิบพี่น้อง ก็หมากอันนี้ ผ้าแล้ว อยู่นี่เขาฮ้องผ้าแล้ว ลูกแพร ลูกแพรพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากก็มาเอาเด้อนี่ เบิ่งในดกเถอะนี่ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า ไปเก็บหมากลิบนำกันเลยจ้า ไปเลยค่ะ <laughs> ร้อน มา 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 มาเก็บนำกัน กินอยู่บ่ กินอยู่บ่ นี่ <laughs> ต้นมัน อุ้ย ดกๆ พี่น้องเบิ่งนะผู้ มาเด้อ แม่นผู้ใดอยากได้นะ มาเก็บเอาเด้อจ้า นี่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  <laughs> ฝนก็ตก ลมก็มาแล้ว <laughs> นี่จ้า พี่น้อง ลูกแพร ลูกแพร ลูกแพรใหญ่บ่ มา มา ผู้ใดอยากกิน ดกขนาดเลยเบิ่งดูผู้ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ นี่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  ฝนก็ตกแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะผู้ นี่จ้า ฝนตกมื้อนี้ นี่ล่ะ ทางนี้ล่ะเป็นหมากลิบนี่ล่ะจ้า มาเก็บอันนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูผู้ มาเก็บนำกันเด้อจ้า มาเก็บนำกันเด้อ อุ้ย เบิ่งเนี่ยเป็นสวนอยู่จ้า ผู้ ดกแท้ มา มาเก็บนำกัน นี่ นี่จ้า ลูกลิบ ลูกลิบ เห็นชัดอยู่บ่พี่น้อง คือหมากเม่าบ้านเฮานี่ นี่ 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 มันอยากมืดจักหน่อยเด้อ บ่ชัด มาเก็บนำกันเด้อจ้า สิพาเก็บอันนี้ละจ้า นี่ พาเก็บลูกลิบหน่วยแดงๆ พี่น้อง นี่ แดงเต็มต้นเลย นี่ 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 มา มา แม่นผู้ใดอยากกิน มาเก็บนำกันเด้อจ้า นี่แดงเต็มต้นเลย นี่จ้า โอ้ย ผู้ นี่ มาเด้อจ้า มาเก็บนำกันจ้า นี่ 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 สิพามาเก็บอันนี้แหละนี่ คือหมากเม่าบ้านเฮานี่ นี่ มา มาเก็บนำกันจ้า พวงใหญ่ๆ เลย อุ้ย หน่วยใหญ่ๆ เลยอันนี้ นี่ นี่ พวงใหญ่ๆ เลยนี่ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เก็บนำกันเด้อจ้า มีหลายอยู่เด้อ มีหลายต้นจ้า นี่ โอ้ ฝนก็สิตก พี่น้องเอ้ย ผู้ แดงเต็มต้นอยู่ มีหลายต้น มา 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 มาเก็บนำกันจ้า สุกแดงเต็มต้นเลย ผู้ แดงเต็มต้นเลย อุ้ย อันนี้แฮงพวงใหญ่นี่ พวงใหญ่ๆ เลยนี่นะ นี่ มา มา มาเก็บเอาจ้า นี่ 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 เต็มต้นเลย ผู้ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เก็บนำกันจ้า มาพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ นี่ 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 มาเก็บนำกันจ้า กำลังเก็บ ฝนก็ตกแหม <laughs> ฝนก็ตก ฝนก็ตก โอ้ย มา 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 เก็บนำกันจ้า <laughs> อยากนำบ่พี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ เด้อ มา มา ผู้ใดอยากมาเก็บนำกันเด้อจ้า มาเก็บหมากอันนี้ละจ้า มันคือหมากเม่าบ้านเฮาเนาะ แต่อยู่นี่บ่ เขาฮ้องลิบ ลิบ ริบ เต็มเลยพี่น้อง แซ่บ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  มาเด้อ มาเก็บนำกัน <laughs> มา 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 มาเก็บพี่น้อง นี่ ผู้ ผู้ มาพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ นี่ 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 มาเก็บนำกันจ้า กำลังเก็บ ฝนก็ตกแหม <laughs> ฝนก็ตก ฝนก็ตก โอ้ย มา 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 เก็บนำกันจ้า <laughs> อุ้ย เก็บแข่งฝนพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ฝนก็ตก มีแต่พวงใหญ่ๆ นี่ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเอานำกัน มาเก็บซอยกันเด้อ นี่ จ้า อุ้ย หลายขนาดเลย มา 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 มาจ้า เก็บก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่นผู้ใดมาเก็บหมากลิบซอย หมากอยู่บ้านเฮา จักเขาฮ้องหยัง มันสิคือหมากเม่านี่แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า แม่นผู้ใดเข้ามาเก็บซอย ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อ ส้มสะใจแซ่บๆ พี่น้องนี่ เต็มต้นเลยนี่ ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อๆ กันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พามาเก็บหมากอันนี้แหละจ้ะ นี่ เต็มต้นเลย ผู้ใดอยากก็มาเก็บเอาเด้อจ้า ไปจ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว เฮ็ดแจ่วพริกเกลือกินพี่น้องนี่ มาเก็บอันนี้ล่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ จ้า ผู้ใดอันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า นี่เบิ่งดู โอ้ย เต็มต้นเลยพี่น้อง เห็นบ่ ไปแล้ว ไปแล้ว พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า